สัปเหร่อสองมาแล้วค่ะ งานนี้พ่วงกับต้องเตนะคะ ออกมายืนยันด้วยตัวเองค่ะ ว่าเร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอนนะคะ และในภาค สอง นี้นะคะ ยังได้เปิดตัวนักแสดงใหม่ด้วยค่ะ นั่นก็คือคุณโจอี้ภูวศิษฐ์และคุณอุ้มอิสยานะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแฟนๆ แค่เห็นโปสเตอร์ที่คุณต้องเตโพสต์นะคะโอ้โหก็มีการแชร์กันออกไปอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหนังสัปเหร่อนะคะ ในภาคแรกเนี่ยทำรายได้ไปถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ซึ่งทุนสร้างนะคะ แค่เพียง สิบ ล้านบาทเท่านั้นเลยค่ะ เรียกว่าตอนนั้นเป็นหนังม้ามืดนะคะ ที่ทำให้ผู้กำกับอย่างคุณต้องเตนะคะ แจ้งเกิดในวงการบันเทิง ในวงการภาพยนตร์ไทยอย่างเป็นทางการค่ะ และในภาคนี้นะคะ คุณต้องเตเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้นะคะ เหมือนว่าจะเป็นสโลแกนหนังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เขาเขียนไว้อย่างนี้นะคะว่า มึงคิดว่าโลกหลังความตุยมีจริงบอกวะสัปเหร่อสอง coming soon แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่าโลกหลังความตุยมีจริงไหมคะ?